เจ้าแรงอีหลี
สวัสดีครับ อยู่ช่องเล็กรถ ดั้มซิ่งครับ มาเช็คระบบครับ
คือ คือเอโอนตังให้
เอา สับอีก วัว
ก็ว่าว่าอยู่รีบไปไหนวะ
วัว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  เด็กด้วย โอ้
โอ้โอ้ย
โอ้ จานชูมาพามาเช็คระบบครับ
อยู่กับฉันนั้นปลอดภัย
ปลอดภัยตรงไหน
<laughs> เมียผมถูกยี่สิบบาท
ตัวอะไร
เจ็ดเก้า มันไปเอาไอ้ ไปเอาไอ้ในถังน้ำแข็งอ่ะดูเลขในถังน้ำแข็ง <laughs> ถูกเจ็ดเก้า อืม เชยชม
เยี่ยมจันทร์ หลังจากงานไม่มีโอครับ
ไม่มีจริงๆนะพี่โอ้เขาไม่ให้ปล่อยเลย
ไม่มีหรอกช่วงนี้
เขาไม่ปล่อย
เออ
ติดมอไซค์
ขับแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
<laughs> สาวเยอะจริง
เขาเรียกบออะไรนะอาจารย์ชู บอโคเพชรบ่
ครับ
โคเพชรหรือโคกลาง
โกอะไรเขาเรียก โกกลางว่าพี่ โกกลางเนี่ย